สวัสดีครับผมชัดพากินนะครับวันนี้เรามายึดช่องพ่อครับไปครับ
อ้าว กินลูกชิ้นอะไรน่ะเอาเรียก
ลูกชิ้นปลาครับ
มา จะกินเลยไหมกินกินตรงนี้เลยลองกินลองกินเลย
นี่กินเลยครับกินเลย
เอาลองกินก่อนอร่อยไหมตรงนี้
ร้อนๆอยู่เลยครับ
อะไรเนี่ยมากัน ยกขโยงเลยไง
อืมเป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อันไหนกินบ้างกินกิน ก็บอกเขาเดียวว่าจะกินอะไรต่อ
เดี๋ยวไปดูก่อนครับยังเลือกไม่ถูก
ไป อ่ะนี่ครับจ่ายตังค์
มีแบงค์ย่อยไหมจ๊ะพี่
เนี่ย ครับมีไหมมีแบงค์ย่อยไหม
เพิ่งโดนไปเมื่อกี้แบงค์ห้าร้อย
อ่าเอาละไม่ง่ายเดี๋ยวพ่อคืนให้
ไม่เจอหน้าเลยนะเนี่ย
นั่นเลย
ทอนจ้าทอนสิบบาทจ้ะ
ไปไปไหนต่อไปกันต่อ เอาเลย
ไปตอนต่อครับผมเดินไปกินไปเรื่อยๆ
อ่า ลูกชิ้นเอาไหม ลูกชิ้นเดี๋ยวค่อยขากลับก็ได้ไปกินก่อน ไหนนะคลิปเลยเนี่ยอร่อยไหม อืม
ไก่จะอร่อยกว่าเยอะ
อืม
อะไรนะพิมพ์
อืม
อือ
หมูยอไส้ตันเลยนะจ๊ะ
ไปไหน
เอา ไป
เร็ว
ไปไหนต่อแม่ไหนลูกอะต้มโบอะ
ว่าว่าจะไปดูเสื้อ
เสื้อไป
เสื้อ
เอา
ไปไปกินลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นอยู่ข้างหน้า ตรงไหนวะ เข้ามา หา
นั่นไง
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างหน้า
อืม
ชิ้นละสิบบาทนะครับ
เอาเลือกเลยไม้ละสิบบาท
สิบบาททุกไม้ นี่คืออะไรครับ
เอ็นหมู อันนี้หมูล้วน
เป็นหมู นี่หนึ่ง
เอาไปเลยสามสี่ไม้อะแล้วแต่
อันไหนเอ็นเนื้อเหรอครับ
เอ็นเนื้อจะฝั่งนู้น
นี่ครับ อร่อย
เอากินเลย
นี่ครับ ร้อนมาก
ไป เอาอีกไหม เอา
ไปครับ
มันดังเลย
อะไรวะ
กินก่อนกินก่อน นี่ก็จบไปแค่นี้นะครับมา
นี่เราก็จบเป็นเพียงแค่นี้นะครับ เราก็ยึดจ้องพ่อมากินเล่ แถมเขาให้งบประมาณ น่าจะร้อยกว่าบาท เรากินได้อิ่มครับ อ่า
อันนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
อย่าลืมกดติด ติดตามนะครับ
ครับ